เตรียมเฮ็ดต้มเก้าสูตรภูเขียว อาหารของดีเมืองภูเขียว เนื้อเขาก็เฮ็ดห่างๆ เขาบ่ต้อง สับห่างๆบ่ต้องสับถี่ปานใด สับตอนสิใหญ่ๆแหน่ หลังจากเตรียมเนื้อเสร็จแล้ว เรามาเตรียมหน่อไม้ครับเตรียมหน่อไม้ทุม ได้มาจากบ้าน ต้มเก้ามันเป็นอาหาร มาจากเมืองจีนครับผมเก้าที่แปลว่าหมา มันเป็นอาหารเพื่อเฮ็ด มีใส่เครื่องเทศแล้วให้ขั้นตอนการเตรียมเครื่องเทศให้อีมา บอกอีกเทื่อหนึ่ง มันเป็นอาหารที่เฮ็ดให้ ร่างกายร้อนครับผม
ว้าว
เตรียมหน่อไม้หน่อไม้ก็ เฮ็ดตอนหนาๆ เป็นคำเป็นคำแล้วแต่มัก คั่วเครื่องเทศมันหอม 30 วิ พอไม่ต้องแหลกมาก ไม่ต้องแหลกหลายได้เครื่องเทศ นี่เขาก็ เอาหน่อไม้ ใส่หม้อ หรือ เนื้อที่เตรียมไว้ ลงไป จะเอาเครื่องเทศ ที่ตำ ลง เครื่องปรุงก็สิมี ปิดหม้อหนึ่ง ใส่คะน้อไป ช้อนหนึ่ง ผงปรุงรสนำจักหน่อย ใส่ไปเลย ใส่น้ำตาลปี๊บ เป็นน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวได้เบิด ใส่ไปจากช้อนหนึ่งบ่ให้หวานหลาย ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้คือ เต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้ เต้าหู้ยี้ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำใส่ก้อนพร้อม พอ ครับแล้วก็น้ำกระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองหวดลงไปน้อยนึงไม่ต้องหลายนี่หวาน พอ นี่แหละคลุกให้เข้ากัน เต้าหู้ก็บดให้มันละเอียด จากนั้นเราก็นำไป ตั้งไฟ ไฟแนะนำให้เป็นเตาถ่านเด้อพี่น้อง ค่อยสิ เฮ็ดให้มันตุ๋นไปเรื่อย ใช้เวลาตุ๋นประมาณ 1 ถึง 2 ชั่วโมงครึ่ง เราคลุกตุ๋นมาแล้ว เราก็เอามาตั้งเตา มาคั่วก่อนพี่น้อง มาคั่ว คั่วให้เนื้อมัน แห้มๆให้เนื้อมัน ตึงๆจักหน่อยแล้วค่อยมาเอาน้ำใส่
ติดตามกิน
1 hour later.
1 ชั่วโมงนะครับเรามาเบิ่งว่า มันนี่เป็นจั่งใด นี่คือ 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ก็สิอาจประมาณเหลืออีกจัก ต้มอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งขนาดได้กินแล้วครับนี่ได้ เนื้อเปื่อยออกมา มาเบิ่งครับหลังจากที่เราตุ๋นไปประมาณ เกือบ รวมๆ3 ชั่วโมงนะครับเราจะเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด แหลม โอ้ถ่ายก็ถ่ายผู้เดียวนะครับมัน เหี่ยไป เรามาชิมเบิ่งนะครับว่า เนื้อมันดีจั่งใด เนื้อตุ๋น เราอาจจะเพิ่มน้ำตุ๋นอีกนะครับเพื่อเติมอีกจักหน่อย ช่วงที่รอที่ไปตำน้ำจิ้มนะครับ ใส่น้ำลงไป แต่ช่วงที่รอให้ไปตำน้ำพริกกันนะครับ ต่อไปให้ไปตำน้ำพริกกันนะครับ ในขั้นตอนการทำน้ำจิ้ม ใส่พริกแห้งลงไป ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่อันนี้เราไม่ต้องเผ็ดมาก กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปพี่น้อง กระเทียมแล้วก็ เกลือหยิบนึงพี่น้องปึ๊บ ตำก่อน พอพริกกับกระเทียม ละเอียดไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แต่เราก็มาใส่ ขั้นตอนต่อไป ถั่วตัดครับผม ถั่วตัดแบบ นี้ แบบใดก็ได้ครับแบบแผ่น ใส่ไปเลย นี่ก็เป็นมัน หวานมัน โอเคเราก็ตำ พอแหลกได้ที่แล้ว เราจะเป็นขั้นตอนการปรุงนะครับ โอเค ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงครับผมน้ำจิ้มนะครับ อันนี้เป็นน้ำร้อนเป็นน้ำอุ่นนะครับผม ใส่เข้าไป เขาแล้วแต่เขามักคันมักแล้ว หรือมักแข็งกะแล้วแต่ผมบ่ใส่หลายปานใดลองเหมือนกัน ใส่น้ำเพิ่มอีกก็ได้นะครับ เพื่อมันจะ โอเค เครื่องปรุง มีอย่างแน่ เราจะใส่ไปครับ ผงปรุงรส เต้าหู้ยี้นะครับผม เต้าหู้ยี้ครับใส่แต่น้ำผู้ใดอีมักใส่ตอนอย่างน้อยก็ได้นะครับเพื่อ ให้เต้าหู้ยี้มันได้เพิ่มความ ออกเปรี้ยวเค็มๆพอ แล้วก็ คั่วเละให้เข้ากันก่อนนะครับพี่น้อง สี น้ำจิ้มก็จะได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง ไอ้ ท่านผู้ใดมักเปรี้ยวกะ เติมมะนาวลงไปน้อยนึงนะครับ มะนาว มะนาว น้ำจิ้มมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ สะดวกแล้ว น้ำจิ้มมาเนี่ย จิ้มอ่ะตัวนี้ เลย